มหาศึกล้างพิภพ swallowedstar
ตอนที่ 876 ผู้รับ หลังจากที่เห็นหลัวเฟิงนำผลึกวันแคนที่แข็งแกร่งที่สุดออกมา เทียนเฉินรู้สึกหวาดกลัวและเต็มไปด้วยความสิ้นหวังอยู่ภายใน เขารู้สึกโล่งใจเมื่อพบว่าหลัวเฟิงเข้าสู่ทางออกที่ปรากฏขึ้นเบื้องล่าง เรารอดแล้ว โชคของเราดีมากจริงๆ ในตอนนั้นเราคิดว่าเราโชคดีมากแล้วที่สามารถควบคุมฉีเหมิงให้กลายเป็นธาตุวิญญาณได้ ทว่าในตอนที่หยางนำผลึกวันแคนที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาครั้งนี้ นึกไม่ถึงว่าก่อนที่เราจะตายในวินาทีสุดท้ายดันมีทางออกปรากฏขึ้นทำให้เขาตกลงสู่ทางออกแห่งนั้นได้อย่างพอดิบพอดี เหตุการณ์ในครั้งนี้มันเลยทำให้เทียนเฉินรู้สึกมั่นใจมาก ดูเหมือนว่ายุครุ่งเรืองของเราจะมาถึงแล้ว ดวงตาของเขาทอประกายขณะกล่าว ถึงแม้แผนการที่เขาได้วางเอาไว้จะไม่ประสบผลสำเร็จซ้ำยังทำให้หลัวเฟิงได้รู้จักโฉมหน้าที่แท้จริงของเขาอีกด้วยก็ตาม ทว่าเมื่อเทียบกับการที่เขารักษาชีวิตเอาไว้ได้ เทียนเฉินจึงไม่ได้รู้สึกผิดหวังมากนัก และถึงแม้จะมีหลัวเฟิงเป็นศัตรูเพิ่มขึ้นมาอีกคนแต่เขาก็ไม่ได้กังวลมากแต่อย่างใด ในตอนนี้ เรามีทาสระดับจักรพรรดิขั้นสุดถึง2คนและฉีเหมิงเองก็มีความแข็งแกร่งใกล้เคียงกับเรา นอกจากนี้ท่ามกลางการเข่นฆ่าอย่างบ้าคลั่งที่เกิดขึ้นบนทุ่งสังหารแห่งนี้ อาศัยขุมกำลังที่เรามีเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ให้ได้มากที่สุด และเมื่อมีความมั่งคั่งปริมาณมหาศาล เราจะเพิ่มความแข็งแกร่งของเราให้ดียิ่งขึ้นไปอีก ถึงตอนนั้นก็ไม่จำเป็นต้องกลัวจักรพรรดิธาราใบมีดอะไรนั่นอีกต่อไป เทียนเฉินตัดสินใจได้ในทันที ยามนี้เหลือตัวตนอมตะอีก3คนที่ต้องจัดการ ก่อนอื่นเราจะให้จักรพรรดิจากค่ายปีศาจที่เหลืออยู่1คนร่วมมือกับธาตุวิญญาณ2คนของเราจัดการกับจักรพรรดิชูหวู่และจักรพรรดิเกาทันเสียก่อน จากนั้นเราจะร่วมมือกับธาตุวิญญาณทั้งสองลองควบคุมจักรพรรดิจากค่ายปีศาจผู้นั้นให้ตกเป็นธาตุวิญญาณของเรา หากเราไม่สามารถควบคุมเขาได้ ถึงตอนนั้นค่อยฆ่าทิ้งทีหลัง นี่คือแผนการบนเส้นทางในอุดมคติของเทียนเฉิน ลำพังเพียงแค่สังหารจักรพรรดิทั้งสามคนที่เหลืออยู่ เทียนเฉินน่าจะเก็บเกี่ยวดอกผลไปได้ไม่น้อยเลย อย่างไรก็ตามหากเขาสามารถใช้เทคนิคควบคุมจิตวิญญาณทำให้จักรพรรดิที่เหลือตกเป็นทาสของเขาได้แล้วล่ะก็ วันนี้คงเป็นวันที่เขาโชคดีมากที่สุดในชีวิตเลยทีเดียว สู้ นายท่าน ทันใดนั้นร่างที่เป็นลำแสงของจักรพรรดิเกาทันพุ่งปาดลงมาอย่างรวดเร็ว และเห็นประตูมิติที่ร่างของหลัวเฟิงผู้เป็นนายร่วงหล่นลงไปพังทลายกลายเป็นความว่างเปล่าต่อหน้าต่อตา แม้ว่าจิตใจของเขาจะสงบลงต่างจากในตอนแรก ทว่าเขาก็ยังมีความรู้สึกกังวลอยู่ในใจ หลังจากที่หลัวเฟิงเข้าสู่ทางออกแล้ว เขาไม่ได้ปรากฏตัวในพื้นที่ต้องห้ามอื่นๆอีกเลย ร่างของเขาล่องลอยไปตามช่องทางหลากสีสัน พลังงานลึกลับควบคุมร่างกายของเขาให้บอยบินไปอย่างไม่หยุดยั้ง ขณะที่พื้นที่รอบๆบิดเบี้ยวอยู่นั้นหลัวเฟิงมองเห็นผนึกดวงดาวมากมายบริเวณตำแหน่งใจกลางมีเสาแสงขนาดมหึมาประหนึ่งกำลังค้ำยันสวรรค์และโลกาก็มีปาน ภายนอกพื้นที่ที่บิดเบี้ยวมีสมบัติที่ทรงพลังล่องลอยอยู่มากมายแต่ด้วยพื้นที่รอบๆที่กำลังบิดเบี้ยวอยู่หลัวเฟิงจึงไม่สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจน จักรพรรดิเกาทัน จักรพรรดิเกาทัน หลัวเฟิงส่งเสียงเรียกผ่านจิตสำนึก ธาตุวิญญาณและผู้เป็นนายของเขาผูกพันกันด้วยจิตวิญญาณของพวกเขา ตราบใดที่ระยะห่างระหว่างพวกเขาไม่ห่างกันมาก พวกเขาสามารถสื่อสารผ่านจิตวิญญาณของพวกเขาได้ และเนื่องจากพวกเขาทั้งสองยังคงอยู่ในพื้นที่ในหอคอยแห่งดวงดาว ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ห่างไกลกันเพียงใด แต่ด้วยความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณพวกเขาก็สามารถสื่อสารกันได้อย่างง่ายดาย นายท่านเป็นไงบ้างขอรับ จักรพรรดิเกาทันเอ่ยถาม ผมไม่เป็นไร คุณฟังให้ดีนะ เทียนเฉินมีเจตนาที่ไม่ดี ก่อนหน้านี้เขาพยายามจะฆ่าผม และผมสงสัยว่าฉีเหมิงจากค่ายปีศาจจะมีข้อตกลงร่วมกันกับเขาอีกด้วย บอกเรื่องนี้ให้จักรพรรดิชูวูรู้และหนีเอาตัวรอดไปให้เร็วที่สุด พยายามรวมกลุ่มกับมนุษย์คนอื่นๆ อดทนรอให้ได้ออกจากพื้นที่ผืนนั้น และออกไปรอผมด้านนอกหอคอยอย่าเพิ่งทำอะไร รับทราบขอรับนายท่าน หลัวเฟิงถอนหายใจ ที่ผ่านมาเขาปฏิบัติกับจักรพรรดิเทียนเฉินด้วยความจริงใจ ช่วงเวลาวิกฤตในพื้นที่อันตรายสามารถตัดสินความเป็นตายหลัวเฟิงไม่ลังเลที่จะเข้าไปช่วยสุดความสามารถ สุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นแผนที่เทียนเฉินวางเอาไว้ จนทำให้เขาเกือบเอาชีวิตไม่รอด ดังสำนวนที่ว่าเสียชีพไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ ถูกหลอกเป็นโคขุนโพนยางคำปานนี้ หากไม่เอาคืนก็มีอาจข่มตาหลับขับตานอนลงได้ หลัวเฟิงเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ใช่ว่าเขาจะไม่อยากแก้แค้น แต่ไม่ว่าจะยังไงจักรพรรดิเทียนเฉินยังคงเป็นมนุษย์ ท่ามกลางการตรวจสอบจากระบบกองทัพ หลัวเฟิงไม่กล้าที่จะสังหารผู้แกร่งกล้าจากฝ่ายเดียวกันโดยตรง การสังหารสหายร่วมรบและพันธมิตรในค่ายเดียวกันถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงและจะถูกไล่ล่าโดยกลุ่มชาติพันธุ์จำนวนมากในค่ายมนุษย์แม้แต่ผู้นำเมืองแห่งความโกลาหลอาจารย์ของเขาก็ไม่สามารถช่วยได้ ท้ายที่สุดนี้เป็นกฎเหล็กจากทางกองทัพที่มนุษย์และเผ่าพันธุ์อื่นๆมากมายนับไม่ถ้วนในเอกภพร่วมกันบัญญัติขึ้น ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยก็ไม่อนุญาตให้ผู้ใดละเมิดได้โดยง่าย ถึงเราจะไม่สามารถทำผิดกฎจากทางกองทัพได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีช่องโหว่ หลัวเฟิงพึมพำเบาๆ ตัวอย่างเช่นการตรวจสอบเหล่าทหารจะอาศัยการเฝ้าสังเกตการต่อสู้ที่เกิดขึ้น หลังจากนั้นจึงค่อยตัดสินทุกอย่าง และการเฝ้าสังเกตการดังกล่าวจำเป็นต้องอาศัยอุปกรณ์ในการสแกนซึ่งมีข้อจำกัดตามธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่นในตอนที่เราไปช่วยเทียนเฉินเจ้าหมอนั่นได้แอบปลดปล่อยพลังงานอมตะออกมาจางๆ ในเวลานั้นอุปกรณ์ที่คอยเฝ้าสังเกตการของทางกองทัพไม่สามารถตรวจพบได้ จักรพรรดิเทียนเฉินหน้าตาย ผมปฏิบัติต่อคุณเหมือนกับพี่น้องแต่คุณกลับคิดร้ายต่อผม บัญชีแค้นในครั้งนี้ หากไม่ทวงคืนผมคงไม่อาจอยู่อย่างเป็นสุขได้ หลัวเฟิงรู้สึกเดือดดาลอยู่ภายใน ระบบกองทัพเป็นวินัยทางทหาร แต่ถ้าหากเราเลือกที่จะเกษียณตัวเอง เราจะไม่ใช่ทหารจากค่ายมนุษย์อีกต่อไป ต่อให้ต้องเป็นศัตรูกับทั้งเผ่าพันธุ์ เราก็ต้องฆ่ามันให้จงได้ แกไอ้เจ้าเทียนเฉินหน้าตาย บัญชีแค้นในครั้งนี้ข้าจดเอาไว้หมดแล้ว หลัวเฟิงมีความคิดมากมายในขณะที่เขาถูกพลังงานลึกลับควบคุมร่างกายให้ร่องลอยไปในช่องทางที่บิดเบี้ยวผืนนี้ ฟิว ทันใดนั้นพลังงานลึกลับจางหายไปทันที ขณะที่ร่างของหลัวเฟิงโผล่พรวดออกมาจากอุโมงค์มิติอวกาศในฉับพลัน นี่มัน หลัวเฟิงกวาดตามองออกไป ในคันลองสายตาเขาเห็นห้องโถงหรือหอประชุมขนาดมหึมารอยอยู่กลางเวหา ห้องโถงหรือหอประชุมขนาดใหญ่นี้มีเสาหลักขนาดความสูงหลายหมื่นกิโลเมตรอยู่9ต้น รอบๆห้องโถงนี้สามารถมองเห็นผนึกดวงดาวอยู่มากมายนับไม่ถ้วน ดวงดาวจำนวนมากราวกับดาราจักรล่องรอยในอวกาศรอบๆห้องโถงนี้ทั้งหมด นั่นมัน สายตาของเขามองข้ามไปในระยะไกล หลัวเฟิงมองเห็นเงาร่างร่างหนึ่ง เขามีลำตัวท่อนร่างเป็นงูและท่อนบนเป็นมนุษย์ เคราสีม่วงของเขายาวเหยียดเปลือกตาของเขาห้อยลงมาอย่างอ่อนโยน อย่างไรก็ตามแรงกดดันปริมาณมหาศาลที่เขาปลดปล่อยออกมาทำให้ทุกคนต้องยอมจำนนโดยธรรมชาติ ขอบเขตพลังงานของเขากว้างใหญ่และไม่มีที่สิ้นสุดแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงแต่ก็ไม่อนุญาตให้มีการต่อต้านใดๆเด็กน้อยเอ๋ย เสียงที่แหบแห้งดังก้องมาจากเขา มานี่สิ เขาเป็นคนพาเรามาที่นี่เองสินะ หลัวเฟิงคิด แรงกดดันน่าสะพรึงกลัวอะไรเช่นนี้ มันใกล้เคียงกับผู้นำเมืองอาจารย์ของเราเลย เขาเป็นปรมาจารย์จักรวาลงั้นเหรอ อย่างน้อยหลัวเฟิงก็เข้าใจจุดนี้ได้ทันที เมื่ออยู่ต่อหน้าสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ เขาก็เปรียบเสมือนมดที่ไร้แรงต่อต้านใดๆ เมื่อเป็นเช่นนั้นสิ่งเดียวที่ทำได้ก็ต้องยอมเชื่อฟังแต่โดยดี มีคนสองคนอยู่ภายในห้องโถงที่ลอยอยู่กลางอวกาศท่ามกลางดาราจักรมากมาย คนหนึ่งเป็นมนุษย์ที่มีร่างกายเป็นงูอีกคนหนึ่งคือหลัวเฟิง คนผู้นี้เป็นใครกันแน่ สี่เผ่าพันธุ์สูงสุดยังไม่สามารถควบคุมหอคอยดวงดาวแห่งนี้ได้ แล้วเขามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรกัน มนุษย์งูผู้นี้ดูเหมือนเขาจะเป็นหนึ่งในเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่มีอยู่มากมายในจักรวาล เช่นเดียวกับมนุษย์หมาป่ามนุษย์งูและอื่นๆล้วนถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติ คารวะท่านผู้อาวุโส หลัวเฟิงผสานมือกล่าวด้วยความเคารพ นั่งสิ สิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์ที่ทรงพลังชี้ไปที่พื้น ครับ หลัวเฟิงนั่งลงเบื้องหน้าเขาทันที เชื่อว่าเจ้าคงมีข้อสงสัยและมีคำถามมากมายกระมัง ร่างขนาดใหญ่มองลงมาที่เขาด้วยรอยยิ้ม เจ้าคงสงสัยว่าทำไมหอคอยเรียกหาเจ้าแต่เจ้าไม่สามารถเชื่อมต่อกับมันได้ สงสัยว่าทำไมเจ้าถึงพบผู้พิทักษ์ในพื้นที่ต้องห้ามที่ทรงพลังเมื่อเจ้ามาที่นี่ และยังสงสัยเกี่ยวกับการกำเนิดของผนึกดวงดาวอีกด้วย ได้ยินดังนั้นหลัวเฟิงใจหล่นวูบ เจ้าตัวนี้รู้เรื่องเสียงเรียกของหอคอยที่เรียกหาเขาด้วยเหรอ ครับ รบกวนผู้อาวุโสช่วยชี้แนะผมด้วย หลัวเฟิงตอบด้วยความเคารพ เฮ้อ ข้ารอเจ้ามานานมากแล้ว ร่างขนาดใหญ่ถอนหายใจ นี่คือร่างโคลนที่ข้าทิ้งไว้ที่นี่ เมื่อข้าสัมผัสถึงเจ้าได้ในตอนแรกข้าก็คอยมองดูเจ้ามาตลอด ขอแนะนำตัวอย่างเป็นทางการ ข้ามีนามว่าปูติ เป็นผู้พิทักษ์หอคอยดวงดาวและเป็นคนที่พาเจ้ามาที่นี่ หลัวเฟิงตกตะลึง ท่านไม่ใช่ผู้สร้างหอคอยแห่งนี้งั้นเหรอ ฮึฮึ เจ้าคงกำลังสงสัยว่าใครเป็นคนทิ้งคู่มือนิรนามเอาไว้ และเจ้ากำลังสงสัยว่าใครเป็นคนสร้างหอคอยดวงดาวแห่งนี้ ปูติมองลงมาที่เขาด้วยรอยยิ้ม ข้าเป็นศิษย์ของผู้สร้างหอคอยดวงดาวแห่งนี้ หลังจากที่ข้ากลายเป็นปรมาจารย์จักรวาล อาจารย์ของข้าจึงยอมรับให้ข้าเป็นศิษย์ของเขา ข้าเป็นศิษย์คนแรก ส่วนผู้นำเผ่าเหยียนเฉินเป็นศิษย์คนที่สองของเขา ท่านอาจารย์ปกครองผู้คนมากมายแต่เขามีศิษย์เพียงสองคนเท่านั้น ข้าโชคดีเพราะข้าติดตามเขามานาน บวกกับความซื่อสัตย์มันจึงทำให้เขาเห็นใจ ข้าจึงมีสิทธิ์ที่จะเป็นศิษย์ของเขา เผ่าเหยียนเฉินและเผ่าพันธุ์มนุษย์คือแก่นแท้ของสิ่งที่ท่านอาจารย์ทุ่มเทลงในจิตวิญญาณของเขา ปูติมองไปที่หลัวเฟิง มีผู้สมัครอีกสองคนจากโลกก่อนที่จะล้มเหลวเจ้าคือคนที่สามที่มาที่นี่ใน 8.2 พันล้านปีที่ผ่านมา หากเจ้าประสบความสำเร็จเจ้าจะเป็นผู้นำของเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นศิษย์คนที่สามของท่านอาจารย์ หากล้มเหลวเจ้าจะจบชีวิตลงเหมือนกับสองคนก่อนหน้านี้ หลัวเฟิงตกตะลึง มีผู้สมัครสองคนก่อนหน้าเขา เขาเป็นคนที่สามที่มาที่นี่ในช่วง 8.2 พันล้านปีที่ผ่านมา ใครเป็นอาจารย์ของผู้นำเผ่าเหยียนเฉินและปูติผู้นี้กันนะ เขาคือผู้คิดค้นคู่มือนิรนามและเป็นผู้สร้างหอคอยแห่งนี้และเป็นคนที่สร้างเผ่าพันธุ์เหยียนเฉินที่อยู่บนโลกหรือไม่ หรือว่าเขาจะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่ก่อตั้งโคลอสเซียมขวานศึกงั้นเหรอ ความคิดมากมายแวบเข้ามาในหัวของหลัวเฟิง
ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับที่ช่วยเข้ามาติดตามรับฟัง หากชื่นชอบยังไงก็ช่วยสนับสนุนสารอาหารเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปได้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ